สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องเคนะคะกับเกม Resortopia นะคะในช่วงตรุษจีน หนูกำลังจะบอกนะคะว่าหนูจะซื้อ skin ใหม่นะในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปซื้อนะคะคลิปก่อนหน้านี้นะคะหนูลืมบอกไปนะคะว่าไอพนักงานในร้านเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อย่างเช่นน้องคนนี้นะคะ สีผมสวยมากนะหนูชอบมากนะหมวกสีแดงนะคะแล้วก็จะมีคุณป้านะคะ คุณป้าสปานะคะ นี่อยู่ไหนเนี่ยใส่แบบว่าองค์ทรงเครื่องแบบสวยมากเลยนะคะแล้วก็ มีนี่มาแล้ว <laughs> ตัวกินคุกกี้นะคะหนูชอบมากเลยอ่ะเป็นแบบว่าเหมือนกับสิงโตปะหรือว่ายักษ์วะเนี่ยแล้วก็มีคุณป้าวาวช็อปนะคะหนูก็บอกน้าแหละว่าเอาอะไรมาพันรอบหัวเต็มไปหมดเลยนะคะโอเคแล้วก็มีหนูเรื่องของหนูนะคะ อยู่ไหนนะน้องหนูที่ชอบกินคุกกี้เนี่ยเขาก็ใส่ชุดเสือด้วยนะคะทุกคนน่าจะเห็นกันเนอะโอเคคลิปนี้หนูจะมาเปลี่ยน skin นะคะก็หนูรอไว้แล้วแหละว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมันต้องมีอัปเดตมาใหม่นะคะหนูก็เลยเก็บเงินไว้เก็บลูกอมไว้เยอะนะคะ มาดูกันเลยทุกคนนะจ๊ะโอเคนะ <sighs> ลุ้นมากจริงๆก็เห็นในภาพเล็กๆแล้วแหละแต่ว่าถ้ามาเห็นแบบใหญ่ๆแล้วมันก็จะแบบอันนี้นะคะ MORTAL INN ค่ะเอานะทุกคน ไป ว้าว สวยมากสีแดงเข้ากับการตกแต่งของตรุษจีนมากเลยนะคะทุกคนสวยดีหนูค่าตัวนี้เดินแบบว่า ในคอมมันคลิกยากมากเลยอะไปสวยมากเลยทุกคนดู นี่ หนูจะใช้ skin นี้ไปอีกนานเลยนะคะเพราะว่าหนูจะไปอัปเกรดให้ถึงเฮ้ยอ๋ออันนี้ของเพื่อนค่ะ Lucky Bag Reward นะคะมันจะมีแบบนี้มาบ้างนะคะแล้วให้เราเลือก รางวัลนะคะก็ เลือกไปเลยนะอันนี้หนูเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันหนูเพิ่งเห็นจริงๆนะโอเคเลือกเย้ สวยมากเดี๋ยวหนูจะตกแต่งนะคะไปถึงนี่นะคะเซตของ แบบว่าเก่าๆอ่ะหนูคิดว่ามันจะสวยมากๆเลยนะคะ หนูว่าหนูจะใช้ skin นี้แหละไปตลอดนะคะแต่ว่าถ้ามี skin ใหม่มาก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะเพราะว่าหนูก็เก็บลูกอมไปเรื่อยนั่นแหละเนี่ย skin แต่ว่ารอ skin ใหม่ดีกว่านะคะเก่าๆนี่หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะโอเคสวยมากเลยนะคะนี่หนูเปลี่ยนชุดน้องดีกว่าแต่ชุดเสือนี้ก็น่ารักนะแต่มันไม่เข้าตรุษจีนปะหนูไม่มีตังค์ซื้อน้องชุดนี้ 2,500 นะคะตอนนี้เหลือ700เองอ่ะไม่พอนะคะเป็นใส่ชุดนี้ไหมจะได้เข้ากันนะคะโอเคน่ารักมากค่ะสวยโอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละค่ะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่ามันไม่มีรูปแบบว่าให้เห็นชัดๆที่อื่นเลยอะหนูหาไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็อยากได้ด้วยนะคะ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปทุกคนให้ดูเหมือนเดิมนั่นแหละ หนูอัปเดตทีไรก็อัดคลิปทุกทีนะคะโอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ เกมนี้นะคะ หนูก็เล่นไปอีกนานนะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะ จะมีคำถามอะไรเข้ามานะคะ ถามได้เลยนะคะ หนูรอทำคลิปอยู่นะทุกคน บ๊ายบาย ใครมีคำถามก็เม้นใต้คลิปค่ะ